เตือนแล้วนะ สื่อเกาหลีขอเตือน สองวิภาวีศรีทอง หลังฟอร์มทีมดีจนขยับขึ้นมาอยู่อันดับสองของตาราง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอล kovo วีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รอบสองนะคะ ซึ่งฮุนไดค่ะ ทีมของสองวิภาวีศรีทอง เอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ไปแบบสุดมัน สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบ คะแนน ขยับรั้งรองจ่าฝูงแล้วนะคะ ก็คืออันดับสองของตารางนั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะ สองวิภาวีศรีทองค่ะ โชว์เกมรุกได้อย่างดุดัน ทำแต้มสำคัญสำคัญ พาทีมพลิกขึ้นนำในขณะที่ทีมตามอยู่ สอง คะแนนในช่วงเซตที่สอง โดยทำไปทั้งหมด สิบสอง คะแนนค่ะ มีอัตราโจมตีสำเร็จ สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รั้งอันดับสาม ทำแต้มสูงสุดของทีม นอกจากเกมรุกที่ยอดเยี่ยมแล้ว หนึ่งสิ่งที่วิภาวีทำได้ดีในหลายๆเกม คือเกมรับ เช่นเดียวกับเกมในวันนี้ที่เธอบล็อกได้ถึง สาม คะแนน และมีสถิติรับเสิร์ฟสำเร็จ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นรองเพียงตัวรับอิสระของทีมที่ทำได้ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราการขุดสำเร็จที่ สามจุดหกเจ็ด ทั้งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ สองวิภาวีศรีทองนะคะ หัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่า นี่คือผลงานที่ได้มาเพราะเราช่วยเหลือกัน จียุนเป็นน้องที่ดีมาก แต่บางครั้งเธอก็สูญเสียความมั่นใจ ฉันก็มักจะปลอบโยนและให้ความมั่นใจกับเธอเสมอว่าเธอทำได้ ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างเกาหลีกับไทยคือสภาพอากาศ ถึงนี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเห็นหิมะ แต่มันก็ดีที่ได้เห็นหิมะครั้งแรกในเกาหลี และหลังจากนั้นนะคะ สื่อข่าวชาวเกาหลีค่ะ ได้ยกตัวอย่างนักกีฬาที่เล่นหิมะจนเป็นหวัด เพื่อเตือนวิภาวีศรีทองให้รักษาสุขภาพให้ดีโดยระบุว่า ชายเฝยฉางจากฮุนไดแคปิตอลก็สนุกกับการดูหิมะเช่นกัน แต่ก็เป็นหวัด ระวังเป็นหวัด ซึ่งวิภาวีก็พยักหน้าด้วยสีหน้าที่จริงจัง งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าขนาดชาวเกาหลีค่ะ สื่อข่าวของเรานะคะ ก็ยังเป็นห่วงสองวิภาวีเพราะฟอร์มกำลังดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ ในการแข่งขันยาวๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะถ้าหากเกิดอาการไม่สบายขึ้นมานะคะ ก็ต้องพักค่ะ งานนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองไปฟังความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลที่มีต่อสองวิภาวีกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ฟอร์มดีและเห็นกันชัดๆในทุกๆเกมจริงๆค่ะ สำหรับเกมรับที่ยอดเยี่ยมค่ะ รับตบดีมากน้องมดวิ น้องน่ารัก ความอดทนสูง ที่ผ่านมาเห็นโดนว่าโดนแขวะตลอดก็ไม่เคยออกมาโต้ตอบ แต่โต้ตอบด้วยฝีมือให้เห็นกันเต็มๆ สู้ๆนะคะ ติดตามน้องมาตลอด รู้สึกรักนางก็ติดตามสู้ๆค่ะ ปีนี้คงเป็นปีทองของน้องนะครับ ขอให้น้องประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เพื่อจะได้นำเอาประสบการณ์มาช่วยเสริมและช่วยเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทย และขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ เสิร์ฟดี เหนียว ฉลาด ไหวพริบดีมาก เยี่ยมมากน้องสอง จบรอบแรกน้องสองมีสถิติอันดับหนึ่ง รับเสิร์ฟยอดเยี่ยมค่ะ โดยจากการพยายาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง แม่นยำ เจ็ดสิบเอ็ด ผิดพลาด สิบสอง มีค่าเฉลี่ย สองจุดหกแปด มีประสิทธิภาพการรับ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ได้ประสบการณ์ดีๆ ไม่ใช่นักกีฬาเกาหลีหรอก แต่เป็นต่างชาติ รวมถึงไทยที่เข้าร่วมทีม ได้ฝึก ได้เงิน ได้ชื่อเสียง ได้โชว์ฝีมือ ร่างกายได้ลงสนามต่อเนื่อง ฝึกความแกร่ง กลับมาเป็นทีมรวมยอดมนุษย์แน่ๆไทยแลนด์ ทีมไทยช่วงแข่งเอเชียนเกมไม่ค่อยให้น้องลง มือเซตก็ไม่ค่อยยกบอลให้น้อง เลยแพ้จีนแพ้ญี่ปุ่น สาวเจียงไฮ้สู้ๆเจ้า ยิ่งเล่นยิ่งดี พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เป็นกำลังหลักให้ทีมชาติไทยต่อไป ลีกเกาหลี ลีกญี่ปุ่นติดตามกันจัง ขอดูผลงานนักวอลเลย์บอลไทยในลีกไทยจะได้มีคนดูเยอะๆ รอดูวันที่ทีมน้องสองโค่นทีมกัปตันคิมลงให้ได้ รับเหนียวแบบเหนือชั้นกว่าเลย ตีบอลก็เหมือนง่ายไปหมด วิภาวีร่างทอง เกาหลีใต้เธอคือตัวนำโชคให้ทีม จ่าน้องสองเก่งมาก มันเลิศตบรับบล็อกเสิร์ฟ ได้ใจครบเซต ในตัวทำให้โค้ชยกนิ้วให้อีกแล้ว จะทรงผมใหม่แก้มเยอะมาหล่อนะน้องมด ทำให้ลีกเกาหลีคึกมาก แต่ละนัดทีมน่ารักทุกคนสุดยอดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนค่ะ ที่มีความรู้สึกต่อสองวิภาวีศรีทองนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นดั่งที่แฟนวอลเลย์บอลพูดจริงๆค่ะ เกมรับสุดยอดเลยค่ะ และสำหรับโปรแกรมต่อไปของฮุนไดนะคะ มีคิวพบกับ จี เอส Caltex ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกๆคนด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ